เรื่องราวของเศรษฐีผู้ทิ้งทุกอย่างไปเพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาเชิญอดีตแฟนมาที่งานแต่งงานของเขาแต่สิ่งที่เธอนำมาด้วยกลับทำให้ทุกคนตกใจเรื่องราวสุดช็อกนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามถึงความรักความเสียสละและสิ่งที่เราเคยทิ้งไปในชีวิตเขาจะสามารถชดใช้ความผิดของเขาได้หรือไม่ร่วมติดตามตอนนี้ เศรษฐีหนุ่มชื่อพากินจัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ในคฤหาสน์หรูใจกลางเมือง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนผ่านคริสตัลบนเพดานสูงราวกับดวงดาว แขกเหรื่อแต่งตัวหรูหราเสียงหัวเราะและบทสนทนาแผ่วเบาดังทั่วห้องโถง เขาเชิดหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจพลางเหลือบมองนาฬิกาข้อมือทองคำในใจของพากินมีแต่ภาพของอิงฟ้าอดีตแฟนสาวที่เขาเชิญมาเพียงเพื่อให้เธอเจ็บปวด เสียงประกาศชื่อแขกใหม่ดังขึ้นท่ามกลางเสียงดนตรี พากินหันขวับไปยังประตูทางเข้าหัวใจเต้นแรงด้วยความคาดหวัง อิงฟ้าปรากฏตัวในชุดเดรสสีขาวซีดที่ตัดกับรอยเศร้าบนใบหน้า แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นเธอผลักรถเข็นเด็กที่นั่งนิ่งอยู่ด้วยมือสั่นเทา เด็กชายตัวน้อยในรถเข็นมีใบหน้าอ่อนแรงร่างกายไร้เรี่ยวแรงดั่งตุ๊กตา พากินรู้สึกเหมือนเวลาทั้งหมดหยุดหมุนหูของเขาอื้ออึงจนไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก กลิ่นกุหลาบจากช่อดอกไม้ในมือเจ้าสาวจู่ๆก็เหม็นฉุนจนทำให้เขาเวียนหัว แสงไฟที่เคยสว่างไสวกลับพร่าเบลอจนเหมือนโลกทั้งใบหมุนวน แขกหลายคนเริ่มกระซิบกระซาบสายตานับร้อยคู่จับจ้องไปยังภาพตรงหน้า พากินยืนนิ่งรู้สึกเหมือนเท้าแช่อยู่ในน้ำแข็งเย็นเฉียบ อิงฟ้ายิ้มบางๆแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความเหนื่อยล้าและปวดร้าว เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาสีเข้มของเขาจ้องตรงมาที่พากินอย่างแน่วแน่ เสียงหัวใจของพากินดังก้องในหูเขาแทบไม่รับรู้เสียงใดๆรอบตัว อิงฟ้าก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าวบรรยากาศในห้องแน่นขนาดจนหายใจไม่ออก กลิ่นไวน์หอมหวานที่ลอยอยู่ในอากาศบัดนี้ช่างขมปร่าในลำคอ พากินพยายามขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สายตาของเด็กน้อยยังคงแน่วนิ่งดั่งตอกย้ำบาปที่พากินไม่อาจลบล้าง อิงฟ้ายืนหยุดอยู่เบื้องหน้าเขาเพียงระยะหนึ่งก้าวที่ทำให้พากินต้องเบือนหน้าหนี เสียงหัวเราะที่เคยกึกก้องในงานพลันเงียบกริบเหลือเพียงเสียงหายใจสลับกับความเงียบอันน่าสะพรึง อิงฟ้าย่อตัวลงลูบศีรษะเด็กชายเบาๆก่อนเงยหน้ามองพากินตรง หาหะ ดวงตาของเธอสื่อสารถ้อยคำที่ไม่ต้องใช้เสียงใดๆก็เข้าใจได้ทันที ความผิดหวัง ความทรมาน และความสูญเสีย มือของพากินสั่นเทาเหงื่อเย็นเยียบไหลช้าๆตามแนวสันหลัง เขาอยากก้าวถอยหลังแต่ขากลับหนักอึ้งราวกับถูกตรึงด้วยโซ่เหล็ก กลิ่นเครื่องหอมราคาแพงที่แต่งแต้มงานกลับกลายเป็นกลิ่นอับเก่าเหมือนห้องปิดตาย แววตาของแขกเต็มไปด้วยความสงสัยและความตื่นตะลึง พากินรู้ว่าตนไม่อาจหลบหนีได้อีก อิงฟ้าเอื้อมมือออกมาช้าๆช้าๆราวกับบังคับเวลาให้ยืดยาวออกไป ปลายนิ้วของเธอสัมผัสหลังมือเขาเบา หาหะ สัมผัสนั้นเย็นเยือกจนพากินสะดุ้งสุดตัว เสียงของอิงฟ้าเบาและสั่นไหวแต่แฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล จำได้ไหมพากินว่านี่คือผลจากการที่เธอทอดทิ้งฉันและลูกในวันที่เราต้องการเธอที่สุด พากินเบิกตากว้างความทรงจำโหดร้ายถาโถมเข้าใส่เขาเหมือนคลื่นยักย้าย กลิ่นเลือดในอากาศคืนนั้นภาพใบหน้าเปื้อนน้ำตาของอิงฟ้าในโรงพยาบาล เสียงร้องไห้ที่เขาเลือกเมินเฉย น้ำเสียงเย็นชาในวันที่เขาผลักไสเธอออกไปอย่างไร้เยื่อใย ทุกภาพซ้อนทับกันในหัวของเขาจนแทบแตกสลาย เด็กชายในรถเข็นยังคงจ้องมองเขาดวงตาเล็กๆนั้นสะท้อนเงาของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่พากินไม่อยากยอมรับว่าเป็นตัวเอง เสียงเจ้าสาวกระซิบถามข้างหูเขาเบาๆด้วยความหวาดหวั่น พากินเด็กคนนั้นคือใคร มือของพากินกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เขารู้สึกถึงรสชาติขมปีในลำคอคล้ายเหล็กขึ้นสนิม ลมหายใจของเขาขาดห้วงอากาศในห้องดูเหมือนจะบางเบาจนแทบไม่มีเหลือ แขกหลายคนเริ่มถอยห่างมองเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยการตัดสิน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าทว่าความอึดอัดกลับหนาหนักยิ่งกว่าภูเขา พากินขยับริมฝีปากพยายามเปล่งเสียงแต่ทุกถ้อยคำที่ออกมากลับกลืนหายไปกับความเงียบ ดวงตาของอิงฟ้ายังคงไม่ละไปไหน เด็กชายในรถเข็นกระตุกมือเล็กๆช้าๆไปทางพากิน พากินยืนนิ่งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น กลิ่นอับเย็นของความสิ้นหวังอบอวลในอก ภาพงานแต่งในฝันของเขาถูกบดขยี้ลงต่อหน้าต่อตา เสียงพิธีกรที่กำลังจะประกาศพิธีขั้นต่อไปก็ติดขัดเหมือนมีอะไรมาขวางคอ ทุกคนในงานต่างจับจ้องด้วยความอยากรู้ว่าพากินจะทำอย่างไร มือเล็กๆของเด็กชายยังคงยื่นมาเบื้องหน้า ราวกับวิงวอน ราวกับทวงถาม ราวกับตัดสิน พากินยืนแข็งทื่อใบหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด เสียงหัวใจเต้นดังจนเขาได้ยินชัดเจนยิ่งกว่าดนตรีใดในงาน เหงื่อเย็นไหลซึมตามไรผมแม้เครื่องปรับอากาศจะเปิดเต็มที่ อิงฟ้ายังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่พูดอะไรอีก แต่แววตาของเธอเหมือนมีมีดกรีดลึกลงไปในหัวใจเขา เด็กชายค่อยๆเอื้อมมืออีกครั้งน้ำตาเม็ดเล็กคลอเบ้า พากินรู้สึกเหมือนมีเชือกเส้นหนึ่งพันธนาการมือและเท้าเขาไว้ ทุกสายตาในห้องยังคงจับจ้องรอคอยการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที กลิ่นกุหลาบที่เคยหอมหวานกลับบีบรัดลมหายใจจนแน่นอก เสียงร้องไห้เบาๆของเด็กชายทำให้หัวใจเขาบีบรัดจนเจ็บแทบทนไม่ไหว พากินเพลยกมือขึ้นกลางอากาศราวกับถูกควบคุมด้วยแรงที่มองไม่เห็น ปลายนิ้วของเขาเกือบจะสัมผัสมือเล็กๆนั้น แต่ทันใดนั้นเจ้าสาวของเขาก็ก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ ชุดแต่งงานสีขาวปลิวสะบัดเหมือนผีเสื้อที่ตื่นตระหนก พากินหันไปมองเธอเห็นความหวาดกลัวชัดเจนในแววตาของเธอ เธอไม่ได้พูดอะไรแต่สายตานั้นเหมือนตะโกนกรีดร้องอยู่ในความเงียบ มือของพากินค้างอยู่กลางอากาศเขาไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป อิงฟ้ายังคงมองเขานิ่งๆราวกับกำลังรอคำตอบที่ไม่มีวันได้ยิน แขกหลายคนเริ่มลุกขึ้นยืนบางคนกระซิบกระซาบบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป ความอับอายปะทะเข้าใส่พากินเหมือนคลื่นยักย้ายซัดเข้าฝั่ง ขาของเขาเริ่มสั่นเท้าไม่มั่นคงเหมือนกำลังยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบาง หาหะ เด็กชายยื่นมือออกมาครั้งสุดท้ายดวงตาสั่นไหวด้วยความหวังริบหรี่ พากินกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นความขมปี๋ยังคงติดอยู่ปลายลิ้น มือใหญ่ของเขาค่อยๆเอื้อมไปสัมผัสมือเล็กๆนั้น ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกันความอบอุ่นบางอย่างไหลผ่านมือเข้าสู่หัวใจ เหมือนมีบางอย่างที่เขาทอดทิ้งไปนานแล้วหวนกลับมาเตือนสติ เสียงหายใจสะอึกสะอื้นของเด็กชายดังก้องในหัวของพากิน มือเล็กๆบีบมือเขาแน่นจนพากินต้องหลับตาแน่นเพื่อกลั้นน้ำตา เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาเห็นน้ำตาหยาดหนึ่งร่วงจากแก้มของอิงฟ้า ดวงตาของเธอยังคงนิ่งสงบแต่น้ำตานั้นพูดแทนทุกความรู้สึก พากินรู้ในวินาทีนั้นเองว่าเขาไม่มีทางหนีไปจากความจริงที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้า เสียงหัวเราะในงานกลายเป็นเสียงซุบซิบที่เย็นเยียบ เจ้าสาวของเขาเบือนหน้าหนีก้าวถอยหลังออกไปอีกหลายก้าว แขกบางคนเริ่มเก็บข้าวของเตรียมตัวออกจากงานที่ไม่มีใครอยากอยู่ต่อ บรรยากาศแห่งความสุขพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ในเวลาไม่กี่นาที พากินยังคงกุมมือน้อยๆนั้นไว้แน่น ในขณะที่รอบกายเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายและการทอดทิ้ง มือเล็กๆนั้นคือสิ่งเดียวที่ยังคงจับเขาไว้กับความเป็นมนุษย์ มือที่เขาเคยเมินเฉยในวันที่มันต้องการเขามากที่สุด มือที่เขาเคยปล่อยให้ร่วงหล่นไปในความมืด พากินหลับตาแน่นลมหายใจสั่นสะท้าน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นกลางห้องโถง เสียงของอิงฟ้า เบาๆแต่ชัดเจนยิ่งกว่าเสียงใด พากินลูกของเรารอเธอมาตลอด เสียงของอิงฟ้าสะท้อนก้องในหัวของพากิน เขาลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้าแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจปกปิด มือที่กุมเด็กชายไว้แน่นเริ่มสั่นระริกเหมือนคนกำลังจะล้มลง เด็กชายยังคงยิ้มบางๆแม้ใบหน้าจะซีดเซียว รอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความหวังแต่ก็เปราะบางราวกับจะสลายได้ทุกเมื่อ พากินมองไปที่ลูกของตนรู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง หาหะ ภาพในอดีตผุดขึ้นมาอีกครั้งช่วงเวลาที่เขาเลือกเงินทองชื่อเสียงและชีวิตหรูหรา แลกกับผู้หญิงที่รักเขาหมดหัวใจและเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาอย่างไร้การต้อนรับ เสียงฝีเท้าเจ้าสาวห่างออกไปเรื่อยๆจนแทบไม่ได้ยินอีก พากินไม่แม้แต่จะหันไปมอง เพราะในตอนนี้มีเพียงภาพเด็กชายตัวเล็กๆที่นั่งในรถเข็นอยู่เบื้องหน้า สายตาที่ไร้เดียงสาและเต็มไปด้วยความหวังนั้นตรึงเขาไว้กับที่ อิงฟ้าเดินอ้อมมาด้านข้างก้มลงใกล้ลูกชาย มือเรียวของเธอลูบผมของเด็กชายเบาๆด้วยความอ่อนโยนที่แทบทำให้พากินขาดใจ พากินย่อตัวลงช้าๆให้สายตาอยู่ระดับเดียวกับเด็กชาย กลิ่นอ่อนๆของแป้งเด็กผสมกับกลิ่นน้ำหอมจางๆของอิงฟ้าลอยอบอวลรอบตัวเขา มือของเขาที่สั่นระริกจับมือเล็กๆไว้อย่างทนุถนอมราวกับกลัวมันจะแตกสลาย เขาอ้าปากพยายามจะพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงก็ติดอยู่ในลำคอ เด็กชายกระพริบตาช้าๆแล้วส่งเสียงเรียกเบา หาหะ พ่อ คำพูดนั้นเปรียบเหมือนคมมีดกรีดกลางใจของพากิน น้ำตาที่เขาพยายามกลั้นมาตลอดไหลรินลงมาอย่างไม่อาจห้าม หยดน้ำตาอุ่นๆตกกระทบมือเล็กๆที่ยังคงกุมเขาไว้แน่น เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นในห้องที่เงียบงันราวกับบทลงโทษจากฟ้าสำหรับความผิดที่เขาก่อไว้ อิงฟ้ามองดูภาพตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความเหน็ดเหนื่อยที่สั่งสมมานานปี แขกในงานบางคนเริ่มเบือนหน้าหนีบางคนลุกเดินออกจากห้องอย่างเงียบ หาหะ กลิ่นไวน์และกุหลาบที่เคยอบอวลบัดนี้เจือด้วยกลิ่นขมปร่าของความเสียใจ พากินโน้มตัวลงกอดเด็กชายอย่างแนบแน่น ราวกับจะชดเชยทุกคืนวันที่เขาไม่เคยอยู่เคียงข้าง อิงฟ้าเอื้อมมือมาสัมผัสหลังเขาเบาๆแรงกดนั้นอ่อนโยนแต่หนักแน่นจนพากินต้องสะอื้นแรงขึ้น เสียงหัวใจของเด็กชายดังแผ่วๆแน่บอกพากินเตือนเขาว่าเด็กน้อยนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ ยังคงรอคอย ยังคงให้อภัย แม้จะเจ็บปวดเพียงใด น้ำตาของพากินหยดแล้วหยดเล่าเปื้อนชุดสูทราคาแพงที่เขาเคยภูมิใจ แต่ในวินาทีนั้นเขาไม่สนใจสิ่งใดอีกแล้ว ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเขาอิงฟ้าและเด็กชายในอ้อมแขน พากินเงยหน้าขึ้นช้าๆมองเข้าไปในดวงตาไร้เดียงสานั้น ความรักที่เขาไม่เคยให้ความอบอุ่นที่เขาไม่เคยมอบกลับสะท้อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น และในที่สุดพากินก็เอื้อนเอ่ยเสียงแผ่วต่ำ พ่อขอโทษ น้ำเสียงแตกพร่าจนแทบไม่เหมือนเสียงของตัวเอง เด็กชายยิ้มตอบด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่เจอความสุขเรียบง่าย รอยยิ้มที่บริสุทธิ์เกินกว่าพากินจะคู่ควร เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง เพียงหนึ่งคู่มือ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง เสียงปรบมือประหลาดนั้นก้องกังวานในห้องโถงร้าง แต่สำหรับพากินมันคือเสียงประณามที่ดังสนั่นในใจ เสียงเตือนที่ตอกย้ำถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไปตลอดกาล พากินกอดเด็กชายแน่นขึ้นจนรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆของลูกบ้านนอก กลิ่นเหงื่อจางๆและกลิ่นหวานของแป้งเด็กทำให้หัวใจเขาบีบรัดจนแทบทนไม่ไหว เขาไม่กล้าเงยหน้ามองใครในห้องนั้นอีก ไม่กล้าเผชิญกับสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและการพิพากษา เสียงปรบมือที่ควรจะเป็นการยินดีในงานแต่งกลับกลายเป็นเสียงตบหน้าที่ดังกึกก้องในใจเขา พากินรับรู้ได้ถึงน้ำหนักของความผิดพลาดที่เขาแบกอยู่ มันหนักเกินกว่าคำขอโทษจะชดเชยได้ อิงฟ้านั่งลงข้างๆเขาใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ยังคงอ่อนโยน เธอไม่พูดอะไรอีก เพราะคำพูดใดๆในตอนนี้ก็ไม่จำเป็นอีกแล้ว มีเพียงความเงียบที่กรีดลึกลงในจิตใจของพากิน เจ้าสาวของเขายืนอยู่ไม่ไกลสวมชุดแต่งงานสีขาวที่ตอนนี้ดูไร้ชีวิตชีวา เธอไม่หลั่งน้ำตาไม่แสดงความโกรธ มีเพียงความว่างเปล่าในสายตาที่ทำให้พากินรู้ว่าทุกอย่างได้จบลงแล้ว แขกในงานทยอยเดินออกจากห้องทีละคนทีละกลุ่ม เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องสะท้อนในห้องโถงที่ว่างเปล่า พากินกอดลูกชายแน่นขึ้นอีกครั้งราวกับกลัวว่าเด็กน้อยจะหายไป เด็กชายเอื้อมมือเล็กๆแต่ใบหน้าของพากินเบา หาหะ สัมผัสนั้นเหมือนค้อนทุบหัวใจที่บอบช้ำของเขาให้แตกสลาย น้ำตาหยดใหม่ร่วงเงียบๆลงบนมือเล็กๆนั้น อิงฟ้ามองภาพนั้นด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเศร้า ไม่ใช่ความสะใจไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเสียใจที่ลึกเกินกว่าคำใดจะบรรยาย พากินรู้ว่าเขาไม่มีวันย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้ว ไม่มีโอกาสให้แก้ตัว ไม่มีทางลบล้างสิ่งที่เขาได้ทำลงไป มีเพียงเส้นทางข้างหน้าที่มืดมนและหนาวเหน็บ เขาหันไปมองอิงฟ้าแววตาสั่นไหวเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าเอื้อนเอ่ย เธอยิ้มเศร้าๆและพยักหน้าเบา หาหะ พากินเข้าใจในทันที อิงฟ้าไม่ได้มาเพื่อทำลายเขา เธอมาเพื่อให้เขาได้เห็นสิ่งที่เขาทอดทิ้งไปกับตาของตัวเอง มาเพื่อมอบบทเรียนสุดท้ายที่เขาจะไม่มีวันลืม เสียงลมหายใจเบาๆของเด็กชายดังก้องอยู่ในอกของพากิน ความอบอุ่นเล็กๆนั้นกลายเป็นแสงเดียวที่ยังส่องผ่านความมืดที่ห่อหุ้มเขา และเป็นครั้งแรกในชีวิต พากินรู้สึกถึงความกลัวที่แท้จริง กลัวว่าจะสูญเสียสิ่งเดียวที่มีค่าที่สุดไปอีกครั้ง กลัวว่าจะไม่สามารถชดเชยสิ่งที่พลาดไปได้เลยตลอดกาล มือใหญ่ของเขาโอบเด็กชายไว้แน่นราวกับสาบานกับตัวเองเงียบ หาหะ ว่าเขาจะไม่มีวันปล่อยมืออีกต่อไป ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะต้องแลกด้วยอะไรอีก เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ในห้องโถงดังติ๊กตอกกระช้า หาหะ เวลายังคงเดินหน้าไปอย่างไร้ความปราณี แต่สำหรับพากินเวลาทุกวินาทีหลังจากนี้ จะเป็นการไถ่บาปที่เขาต้องจ่าย ด้วยหัวใจทั้งหมดที่เหลืออยู่ในตัวเขา พากินค่อยๆประคองเด็กชายไว้ในอ้อมแขน เหมือนกลัวว่าเพียงแรงสั่นไหวเบาๆจะทำให้เด็กน้อยแตกสลายไป มือเล็กๆกำเสื้อสูทของเขาไว้แน่นดวงตาใสแจ๋วมองเขาอย่างเชื่อมั่น ความไว้วางใจที่ไร้เดียงสานั้นทำให้พากินเจ็บจนแทบทนไม่ไหว อิงฟ้ายืนขึ้นช้าๆจับรถเข็นเด็กด้วยมือที่สั่นนิด หาหะ พากินรีบลุกขึ้นตามเขาไม่ต้องการให้อิงฟ้าต้องแบกรับทุกอย่างอีกต่อไป เขาจะเดินไปกับเธอไม่ใช่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังอีกแล้ว แขกในงานบางคนเหลือบมองมาบ้างมีแววเวทนาบ้างมีแววตำหนิ แต่พากินไม่สนใจอีกต่อไป เขาเดินเคียงข้างอิงฟ้าไปอย่างมั่นคงมืออีกข้างประคองลูกชายแนบอก เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินเย็นเยียบดังก้องในห้องโถงที่ไร้เสียงดนตรี บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในห้วงเวลาแห่งความผิดหวังและความเจ็บปวด กลิ่นกุหลาบที่โรยอยู่บนพื้นปะปนกับกลิ่นน้ำตาที่มองไม่เห็น แสงไฟสีทองจากแชนเดเลียดูหม่นมัวราวกับรับรู้ถึงโศกนาฏกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้น เจ้าสาวของภากินยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของห้องไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง ชุดแต่งงานขาวสะอาดตัดกับใบหน้าเย็นชาไร้อารมณ์เหมือนรูปปั้นหิน ภากินชะงักอยู่ชั่วครู่ เขารู้ว่าเขากำลังทิ้งชีวิตที่เคยใฝ่ฝันไว้เบื้องหลัง ทิ้งชื่อเสียงทิ้งทรัพย์สินทิ้งทุกอย่างที่เคยหลงไหล แต่เขาก็รู้เช่นกันว่าไม่มีสิ่งใดมีค่าเท่ากับสิ่งที่เขากำลังกอดไว้อยู่ในเวลานี้ ภากินหันหลังให้ภาพหรูหราที่กำลังพังทลายลง หันหน้าไปสู่เส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็เป็นเส้นทางเดียวที่หัวใจของเขาเลือกแล้ว เขาก้าวเดินต่อไปกับอิงฟ้าและลูกชาย ผ่านสายตาเย็นชาของแขกในงาน ผ่านเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยการนินทา ผ่านความทรงจำที่ขมขื่น แต่ละก้าวที่เดินออกจากห้องโถงหรูหรานั้น เหมือนกำลังปลดโซ่ตรวนที่พันธนาการหัวใจเขามานานแสนนาน เมื่อบานประตูบานใหญ่เปิดออก ลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามากระทบใบหน้าของภากิน กลิ่นหอมของดินชื้นและกลิ่นของฤดูฝนที่กำลังมาเยือนอบอวลอยู่ในอากาศ เขาสูดหายใจเข้าลึก หาหะ รับรู้ได้ถึงความเป็นอิสระที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในชีวิต อิงฟ้าหันมามองเขาเล็กน้อย สายตาของเธอไม่ได้มีคำถามไม่มีการตำหนิ มีเพียงความเงียบสงบที่ราวกับกำลังบอกว่า หนทางข้างหน้านี้จะไม่ง่าย แต่ถ้าเขาเลือกจะเดินไปด้วยหัวใจที่แท้จริง เธอจะไม่ปล่อยให้เขาเดินเพียงลำพังอีกต่อไป ภากินกระชับมือที่กุมรถเข็นแน่นขึ้น รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้าที่เปื้อนคราบน้ำตา แม้มันจะเป็นรอยยิ้มที่เจือด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็เป็นรอยยิ้มแรก ที่ออกมาจากหัวใจอย่างแท้จริง เสียงลมยามเย็นพัดเบาๆพาเอาความเหน็บหนาวมาปะทะผิว แต่ในอกของภากินกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เขาเดินเคียงข้างอิงฟ้าและลูกชายช้าๆ มั่นคง เหมือนการเดินจากชีวิตเก่าเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่ไม่รู้ปลายทาง แสงไฟสีส้มจากถนนทอดยาวเป็นสายสะท้อนเงาของพวกเขาบนพื้นเปียกชื้น เงาสามเงาเรียงเคียงกันแนบแน่นไม่ห่างเหิน อิงฟ้าเหลือบตามองภากินอีกครั้ง ก่อนจะยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ไม่ได้เปี่ยมด้วยความสุขหรือเศร้า แต่เป็นรอยยิ้มของการให้อภัย ภากินตอบรับด้วยสายตาที่สั่นไหว เขารู้ดีว่าหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความยากลำบาก การชดเชยความผิดไม่อาจทำได้ในวันเดียว แต่นับจากวันนี้เขาจะเดินทุกก้าวด้วยความสำนึกและความรัก เขาจะไม่ปล่อยมือจากคนสองคนนี้อีกต่อไป เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กชายดังขึ้นในอากาศเย็นเฉียบ เสียงที่สะอาดบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยชีวิต มันเหมือนเสียงระฆังที่ชำระล้างบาปในใจของพากิน เขาหัวเราะตามออกมาอย่างเงียบ หาหะ พร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาอีกครั้ง แต่น้ำตาครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความเสียใจ มันเป็นน้ำตาของการเริ่มต้นใหม่ ภายใต้ท้องฟ้ามืดครึ้มที่กำลังเปิดทางให้แสงจางๆของรุ่งอรุณใหม่ พวกเขาเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ฝากอดีตไว้ข้างหลัง พร้อมใจหนึ่งดวง และคำสัญญาเงียบ หาหะ ว่าจะไม่มีวันปล่อยมืออีกต่อไป